หน่อยเป็นตันหน่อย
สวัสดีจ้าสบายดียามเช้าเบิดสุขุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ป๊อดหนาวแท้หนาวหวานเนาะลุงเนาะ
หนุ่มเสือสองสั้น
แม่ก็สองสั้น สองสั้นคือกันบ่นะกะ หนาวน้องเมฆก็สองสั้นเด้อพี่น้องเด้อ น้องเมฆก็นุ่งเสื้อสองโตคือกัน หนาวแห้ง อ้นก็ใส่สองโต
มื่อนี้หนาวแห้งเฮ็ดยังไงของเรา
หนาวแห้งเนาะฮีดซิบขึ้น อย่าให้ลมเข้า
เออตื่นมาตรงไหน
โอ้เซ่เราทางนั้น หนาวอีหลีรอนี่ ปีนี้หาหนาวแห้งกว่าปีกายบ่หรือมันแนวใดฮึ
หนาวกับพี่ใจ
เนาะ สบายใจจังเลย บ่เปลืองไฟ <laughs> แต่ก็ไปหนาวหนาวไปใช้กันลำบาก ขี่รถจักรเนาะ
นี่
มันก็เล่นค่ะเอื้อย ถุงถุงเท้าคือบ่ใส่นางลุง เออต้นลมหนาวแท้ๆว่ะ ผมมาเบิ่งลมหน้าบ้านพี่น้อง
พายุแม่
อืม หนาวหนาวหนาวมาหาพิงไผ่อยู่พี่ลูก
ใช่
น้ำก็ยังบ่มา หนาวน้ำลมนี่เด้อ ลมแห้งอีหลีหรอ พุ่นพระถาวัน เกลือเป็ด ได้ไข่อีกเลย เอ้ยได้ไข่อีกแล้ว ป้าได้หลายแถมมือเดียววันฮะ อ่าสองมือ ยังบ่ทันได้กินอยู่
ไม่ได้ใจใจ
เอ้า พระถาวันเลี้ยงเป็ดก็ได้ไข่เลย ให้สามหน่วยมื้อนั้นพ่อเพิ่นกินเบิด ลูกเขาบ่ได้กิน
ไอ้ฉันน่ะลูกไปกิน
อ่ะยื้อเอาลูก อืมขอบใจเด้อ เออไปไปให้เอื้อยต้มเอื้อยลิลลี่ต้ม ยิ้วยิ้ว ไปนะแม่น้ำก้นเอื้อยไปนะแม่ ไปนะแม่ พี่ เออต้มเบิดนั่นแหละ ต้มให้น้อง ต้มเอาไปต้มลูก โอ้ยลูกสาวก็ได้ หมวกนะเพิ่นบ่อยากใส่เด้อพี่น้องเด้อ ใส่ให้แล้วก็ดึงออกใส่ให้แล้วก็ดึงออก ขี้มูกก็ย่อยกินยาอยู่ นี่เอ้ย นี่เอ้ย อืม ใส่เสื้อสองสั้น หายแล้วมานะแม่ มานะแม่ มาให้เพียง มาไว้ เฮ้อ เออ ลุงพงษ์เพิ่นอยากเอาทานมาขายให้ อยากมาซื้อมาม่า ไป ไปเถอะ มักวีดบ่ได้นี่หาเสียงนะ
แม่ได้แล้ว
เป่ามักวีดบ่ มากินข้าวบัดนี้เมกเอ้ย กินข้าวได้เมก อืม แล่นลิ้นบัดนี้ กินข้าวไปน้ำแล่นไปน้ำนี่นี่นี่รถไฟนี่ รถไฟนี่เบิ้นเบิ้นเบิ้น นี่ เอา เตะเอาอีกได้ เออมา เอ้ยเอาสาดมาปูนทิ้งแดด น้องก็ย่านแต่บ่ได้อันนั้น บ่ได้เข้า
เบิ่งเบิ่งมันวน
ทิ้ง พักมาอยู่หน้าบ้านอยู่นี่มันมีแดด หลังบ้านบ่มีแดด กินข้าวอ่ะ อืมลมพี่น้องเอ้ย ปลูกกระจุกน้ำกับฟิวมาเบิดอ่ะ
เนี่ย
ลมแท้ลมว่า เด็กๆก็มากินข้าวเนอะหน้าบ้าน
เอาเมาคนเดียว
<laughs> เดี๋ยวเราจะจ้างสิ่งนี้
เอ้ยไม่กินหมู ดุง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 ออกมาในพี่มั้งข้างนอกมันหนาว
ไปแล้วไปแล้ว
ข้างนอกมันหนาวค่ะ
น้องอยากเล่นเล่นอยู่นอก น้องใส่เสื้ออยู่สองโตวว่าเป็นหยังดอก
ฟัง
เอาเสร็จขี้โมกให้น้องนะ น้องอยากเล่นเล่นพาน้องเล่นซะก่อน น้องอยู่ข้างในโดนเติบแล้ว โอ้ยสิบ่แพ้เลยเอาเซ็ตเซ็ตเซ็ต พอเฮ็ดนี่อ่างเองแล่นเองรถ อุ้มเจ้าบ่ไหวปานใดดอก เอาออกเกิบหาเกะกะน้อง ห้ามเล่นน้ำเด้อหนาวเด้อ โอ้ยเกลือคักแท้เด้แม่เอ้ย